Bye. ลืองงามหาปอเต่เจ้วน้องกินข้าวกับไอายัางยังมางามอีแนงงามพิลิงามขนาดบ้าสามารถอีแอกระจกกระจกบอกคอยแน่ไฟงามสุดในแดนนี้บังหนา้าบัางตากะไข่แน่อยู่เดมันชจอีลาฟลโยเวสวยปะตุยเย่วาตานาเบะไอ้ก็เลยสวยลองพุ่งลายสวยอาริกาโตากใจจริงจริงไม่จก